สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นราธิวาสขอนำเสนอโครงงานนวัตกรรมที่มีชื่อว่า รางวัลติดล้อ รางวัลติดล้อเป็นการจัดทำระบบการเบิกเงินสินบนและรางวัล Bribe and Reward System โดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel นวัตกรรมชิ้นนี้เกิดจากปัญหาการจัดทำเอกสารประกอบการเบิกเงินสินบนและเงินรางวัล ซึ่งต้องจัดทำเอกสารหลายฉบับ และมีความซับซ้อนในการจัดทำเป็นอย่างมาก มีการบันทึกข้อมูลที่ซ้ำๆกัน ทำให้การจัดทำเอกสารประกอบการเบิกเงินในแต่ละคดีนั้น เกิดความผิดพลาดด้านข้อมูลที่บันทึกได้ง่าย และใช้ระยะเวลามาก ต้องใช้บุคลากรหลายคน สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นราธิวาสได้เล็งเห็นจุดบกพร่องดังกล่าว ซึ่งเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ ทำให้เกิดการสิ้นเปลืองของทรัพยากร และเป็นจุดบกพร่องที่สามารถจำกัดและควบคุมได้ จึงพัฒนานวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้น โดยการปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงาน ภายใต้กรอบแนวความคิด ลดระยะเวลา ลดบุคลากร ลดขั้นตอนการจัดทำ และเพิ่มความถูกต้องของเอกสาร สำหรับขั้นตอนในการจัดทำระบบ เริ่มจากการออกแบบแบบฟอร์มต่างๆ ที่ใช้ประกอบการเบิกเงินสินบนและเงินรางวัล ตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้ และจัดทำฐานข้อมูลต่างๆ พร้อมทั้งกำหนดฟังก์ชันและเชื่อมโยงของข้อมูลให้แสดงผลลัพธ์ออกมาตามที่ต้องการ ส่วนการทำงานของระบบนั้น เริ่มจากการบันทึกข้อมูลคดี ในฐานข้อมูลที่ได้ออกแบบไว้ เมื่อได้บันทึกเสร็จแล้ว เพียงแค่เลือกคดีที่ต้องการจัดทำเอกสารประกอบการเบิกเงิน ระบบจะประมวลผลลัพธ์ออกมาให้ จากนั้นให้ตรวจทานความถูกต้อง และจัดหน้าเอกสารก่อนทำการสั่งพิมพ์ เพียงเท่านี้ก็ได้เอกสารประกอบการเบิกเงินครบทุกฉบับแล้ว หลังจากนำระบบเบิกเงินสินบนรางวัลมาใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเดิมก่อนเนี่ยในการจัดทำเอกสารเบิกเงินสินบนรางวัลเราใช้ระยะเวลาในการจัดทำเอกสาร 2-3 ชั่วโมง แต่พอเราได้นำระบบนี้มาใช้ทำให้การจัดทำเอกสารได้ลดระยะเวลาจาก 2-3 ชั่วโมงเหลือ 10 นาที และทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการจัดบันทึกข้อมูลน้อยลง
และนี่ก็คือผลสำเร็จที่ได้รับจากนวัตกรรมชิ้นนี้ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานภายในหน่วยงานได้อย่างดียิ่ง สะดวก ถูกต้อง รวดเร็ว ลองใช้ดูแล้วจะรู้ว่าดีจริงๆ ขอบคุณครับ